รุ่น จี พี เอส One รุ่น C หก นะครับ C หก เนี่ยพร้อมซิมเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นรุ่นพร้อมซิมนะครับ ที่ได้ซิมจากทางร้านไป เอาซิมไปลงทะเบียนออนไลน์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากลงลงทะเบียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยเข้ามาใช้ในตัวเครื่องได้ ถ้าลงทะเบียนซิมออนไลน์ไม่ได้ หรือไม่สำเร็จให้ถือไปที่ช็อปให้ช็อปลงให้ ถ้าช็อปถ้าไปช็อปไม่สะดวก ทักไลน์แอดร้านมาครับ เดี๋ยวทางร้านลงทะเบียนให้ ทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายซิมอยู่แล้ว สามารถลงให้ได้ออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาเสียบใส่ตัวเครื่องนะครับ ดูซิมนะครับ ซิมเป็นซิมขนาดกลางขนาดไมโคร เป็นสามชิ้นนะครับ แต่เราแกะออกมาเหลืออยู่แค่สองชิ้นเนี่ย ตามเนี่ย เป็นซิมขนาดกลาง แล้วเราก็ใส่มุมนี้ เข้าไป ดูอีกครั้งนะครับ ข้าวหลามตัดทองเหลือง เสียบเข้าไป แค่นี้เอง ไฟติด ทิ้งไว้ห้านาที เข้าไปโหลดแอปดูได้เลย หลังจากโหลดแอปเรียบร้อยแล้ว อยากฟังเสียง โทรไปฟังเสียงได้เลยรุ่นนี้ ไม่ต้องทำอะไรเลย ออโต้หมดทุกอย่าง นะครับ แอปก็แอปนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูแอปคร่าวๆ นี่ครับ แอป จี พี เอส One เข้าไปดูที่ iOS หรือ Android ได้เลย หรือจะใช้สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แล้วเข้ามาที่แอป ที่หน้าแอปเลือก Login by IMEI ใส่เลขเครื่อง password หนึ่งสองสามสี่ห้าหก บรรทัดที่สามเลือก Google Map ติ๊กถูกที่จุดสีเขียว แล้วกด Login มันก็จะเข้าไปหน้านี้เลยนะครับ ส่วนเมนูต่างๆ ถามทางร้านอีกที เพราะเดี๋ยวจะอธิบายยาวลูกค้าเบื้องต้นใช้แค่นี้ก่อนครับ